ไปล้มไงล้มลื่นล้มมามันก็ ทำให้ข้อมันเคลื่อนไง ส่วนใหญ่คนล้มก้นกระแทกนะข้อกระเบนเหน็บจะเคลื่อนอยู่แล้ว นะก็คือ เอส หนึ่ง เนี่ยเนี่ย แอล ห้า เอส หนึ่ง เคลื่อนเข้าไปเนี่ย นะเราก็ขยับ มันจะปวดลงสะโพกใช่ไหมพอเราขยับอันเนี้ย ขยับหมอนรองกระดูกเข้าไปคืนเนี่ย อาการปวดสะโพกก็จะไม่เป็น นะ ต้องต้องจัดการ
เดินมากๆก็ปวดขา
เดินมากก็จะปวดลงขาใช่ นอนตะแคงก็ไม่ได้นอนหงายกับนอนคว่ำได้อย่างเดียว
ค่ะ
เสียบสะโพกอย่างเดียวนั่นแหละเพราะมันเป็นหมอนรองกระดูกมันเคลื่อน หรือว่ากระดูกเคลื่อนนั่นแหละ เนี่ยสปริงได้เนาะ พอนานเข้าก็พังผืดก็ยึดหลังด้วย อืม
น้องน้องชวนให้มานี่ตั้งแต่ตอนเป็นใหม่ๆแล้ว
อืมก็ไม่มาอ่ะมันยึดหลัง คลายพังผืดเลย น้ำมันพอ จะคลายพังผืดให้
ตอนนั้นหนูนัดแล้วไม่ไม่ค่อยว่างก็เลย
มันนัดยาก
ใช่
คนไข้มีเยอะ
เยอะ
ไม่ได้ปั่น
พอดีเมื่อกี้น้องเขานัดให้โอน่าจะเลย
ปั่นที่บ้านหรือปั่น
ก็เลยลงมาเลย
ขึ้นมาเลย
แต่ก่อนปั่นไม่ได้ไม่ได้ปั่นหลายเดือน
มาจากสุราษฎร์ขึ้นมาเลยไม่ใช่ลง
ใช่ขึ้นมาเลยนั่งแล้วก็มารถนอนด้วย
อืม
รถไฟดิห้องนอน
รถนั่งไม่ได้กันปวด
เพราะว่านั่งนานเดี๋ยวมันปวด
เออเดินไม่มีแรงก็เลยลง
นี่คือไม่ได้ล้มหัวเข่าไม่ได้คือโคนขา
เออเดี๋ยวจะกรีดก่อน
เอามือ
อ่ะลงมาแล้วนะ
อ่า
ไปนะ
แล้วฝากผ้าติดรถไปแม่ไปก่อนนะ
อืม
ลงมาแล้ว
ฝากกำความด้วยนะ
อืม
น้องชายก็พาเมียมาบ่อย
เอออ๋อ
เยี่ยมมาก
เจ็บไหม เดี๋ยวบิดเข้าคืนได้ก็หายแล้ว มันต้องคลายเนี่ย เมื่อเช้านี้ก็เจอคนไข้ที่คลาย พังผืดให้นี่นะหลังหายเอ้ยขาหายชาเลยเขาบอก ต้องคลายก่อน
หนูไปทุกที่เลยนะไอ้กายภาพเข้าไป
อ่า
บ้านดอนนะ
อ่า
เกาะสมุยเข้าไป
อืม
เกียดเล่นโอ้โห
นี่นะ ตรงนี้นะพลอย เนี่ยตัว S เนี่ย เนี่ย S นะ โอเคบิดก็หายแล้ว